สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้ววันนี้ Somewhere I Feel แกะกล่องแคมปิ้ง วันนี้เรามาแกะของกันอีกแล้ว แต่ว่ามีแค่ 3 กล่องนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรบ้าง มีของอยู่ 3 กล่องนะฮะ ก็แกะกันแบบขำๆเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ เราไปดูกล่องแรกกันเลย กล่องนี้แล้วกัน โอเค ก็ในกล่องมีของ อยู่ 2 ถุงนะฮะ นี่ดูถุงแรกกันเลย ถุงนี้ก่อนแล้วกัน ครับ ก็ ถุงแรกเนาะ อันนี้เป็น เพลท เหล็ก ของโต๊ะ IGT ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยดูใน EP ที่ 5 ที่ผม แกะ EP ที่ 4 ใช่ EP ที่ 4 ที่ผมแกะกล่องโต๊ะ IGT ของ Snow Peak ไปนะฮะ ก็อันเนี้ยผมอยากได้ มาเป็นแบบ แบรนด์ของผมเองนะ ผมเลยไปสั่งทำมา อันนี้คือชิ้นแรกเนาะ เป็นเพลท ตัว X นะฮะ เป็นเพลทสแตนเลสนะครับ เป็นเพลทสแตนเลส 304 นะครับ ก็คือเป็นเกรดสแตนเลสของชาวแคมปิ้งเนี่ยนะฮะ ก็เป็นรูปตัว X เนาะ สวยดี ก็มันจะมีของอีกแบรนด์หนึ่งเนาะที่มันเป็นเพลทแบบเนี้ย แล้วก็มีรูๆอย่างเงี้ย มันคือแบรนด์ของ Black Design เนาะ แต่มันเป็น เพลทสีดำ เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดู ก็สวยดี แต่ผมอะ ชอบอะไรที่มันเป็นสแตนเลสมันเข้ากับโต๊ะ IGT ดี นะ อันนี้คือชิ้นแรกเนาะ เดี๋ยวผมวางให้ดูแป๊บนึง เอานี้ออกก่อน เพลทมันนะครับ ก็โต๊ะ IGT วางเข้าไปเลย นี่สวยงาม อ้อผมลืมบอกไปตัวเนี้ยเป็นโต๊ะ IGT 2 unit นะฮะ ครั้งที่แล้วผมแกะกล่องไปเป็น 3 unit มือหนึ่งไม่มีละ ก็สวยดี โอเค อันนี้เซอร์ไพรส์แฟนผมด้วยเนาะ แฟนผมไม่เคยเห็นเลย <laughs> โอเคครับ นี่คือ เพลทเนาะ รูปตัว X แล้วก็อีกกล่องนึง อีกถุงนึงนะครับ มาดูกันเลย โอ้ย นี่ อีกถุงหนึ่งนี่ก็ เป็นเพจสแตนเลสเหมือนกันเนาะ แต่ว่าอันนี้มันจะพิเศษหน่อยก็คือ ที่เห็นรูๆตรงช่องๆตรงเนี้ยมันคือเอาไว้ใส่กับเตาแก๊สโซโตะเตาแก๊สแมงมุมโซโตะครับที่ผมแกะ unboxing ไปเมื่อ EP ที่ 4 เนาะ ก็คือเพจเนี้ยมันจะหน้าตาคล้ายๆกับ ของ Black Design เลย Black Design ก็จะมีแบบเนี้ยสีดำเหมือนกันแล้วก็สามารถแบบ เอาเตาของโซโตะใส่เข้าไปนะครับแล้วก็มันสามารถอยู่บน โต๊ะ IGT นี้ได้เลยนะฮะ ผมก็เลยซื้อมาไม่ซื้อสิสั่งทำมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดู ซึ่งมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามัน มีติดแบรนด์ของผมไปด้วยเนาะเดี๋ยวดูกันว่าตรงนั้นมันอยู่ตรงไหน ครับ นี่คือเพลทหลักมันนะครับผมวางก่อน ตัวนี้คือ เพลทบังลมมันนะครับนะไปดูกันตรงไหน ตรงนี้คือเพลทบังลมนะครับที่ มันพิเศษก็เพราะว่าดูตรงนี้นะครับก็คือไม่รู้เห็นปะก็คือมันจะเป็นโลโก้ของผมเนาะ somewhere I feel แล้วก็ตรงเนี้ย ผมเขียนว่า I feel เนาะก็ถ้าเป็นของ Black Design มันจะเป็นโลโก้ของเขาแล้วมีคำว่า Black เนาะอันนี้เป็นโลโก้ผมแล้วมีคำว่า I feel เนาะ ก็อันนี้ผมสั่งทำมาครับเดี๋ยวผมลองประกอบให้ดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงโอเคครับอ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งไปก็คือตัวนี้ เป็นตัว เหมือนตะแกรงวางเตาเนาะเอาไว้แบบ อยู่ข้างบนอ่ะเราสามารถวางหม้อลงได้ ตะแกรงมันนะครับมี2อันมันจะลักษณะวางก็จะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมไปประกอบให้ดู ที่ก็คือวางนี้ไป สองอันพอดีแล้วก็ตัวบังลมตรงนี้ นะครับ ก็คือ วางตรงนี้ ประกอบ อันนี้ก็ใส่ไว้ตรงนี้ ผิดด้านผิดด้าน ผิดด้านด้านนี้ คือมันจะมีตัวเขี้ยวอยู่ตรงนี้เอาไว้แบบ วางที่บังลมเนาะต้องดูทิศทางมันด้วย โอเค ใส่ นะ นี่ ก็ นี่ เสียบไว้ ทุลักทุเลหน่อยครับครั้งแรกไม่เคยใส่ เนี่ยมันก็จะได้อารมณ์ ประมาณนี้เห็นหรือเปล่า ก็เป็นคำว่า I feel เนาะแล้วก็เอาเตาโซโตะมาวางไว้ข้างล่าง แล้วตรงนี้ก็สามารถวางแบบ หม้อได้ ก็ดูแล้วแบบ เขาทำออกมาสวยมากเลยแล้วก็ดูแล้วแข็งแรงนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าของ Black Design เองอ่ะ มันเป็นยังไงเนาะแต่นี้ผมลองออกแบบตัวโลโก้แล้วลองสั่งเขาทำดู ก็สวยงามมากเลยครับชอบมากเดี๋ยวทริปหน้าหวังว่าคงจะได้ใช้นะฮะได้ใช้แหละ อุตส่าห์สั่งทำมาแล้ว เดี๋ยวเราไปของชิ้นที่2ต่อเลยครับ โอเคครับ ก็หมดไปแล้ว1อย่างเนาะเหลืออีก2อย่าง เดี๋ยวเราไปดูอย่างที่2กันเลยครับ
กล่องไหน
ก็เดี๋ยวขอวางข้างบนนี้เลย ตึ๊บ เขาบอกก่อนเนาะว่าอันเนี้ยมันเป็นของมือสองเนาะไม่มีมือหนึ่งขายแล้วผมก็ไปตามหามา นี่มีแมนนวลของเขาเนาะมันคือ โอ้ย เก็บเลยแล้วกัน มันคือ เพลท ออกก่อน <laughs> มันคือ เพลทเสริมด้านข้างของ Snow Peak นะครับ คืออันเนี้ยไม่มีผลิตแล้วเนาะของ Snow Peak เองอ่ะผมไปหามือสองมา ร้าน Pre-order ญี่ปุ่นอะไรพวกนี้แหละไปสั่งมา ก็มันจะคล้ายๆกับถ้าในคลิป EP ที่4อ่ะที่ผมแกะกล่อง IGT อ่ะมันจะมี อะไรนะมีขาแขวนตัวแบบ บล็อก unit ของมันอยู่นะครับแต่อันเนี้ย เสริมข้างๆเหมือนกันแต่ไม่ใช่เป็นแบบแนวกล่องแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนถาดอันนึงเลย เนาะซึ่งมันเลิกผลิตไปแล้วไม่รู้ทำไมเขาเลิกผลิตผมว่ามันน่าจะใช้ได้ดีเลยคือมันเพิ่มความยาวของโต๊ะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับไม่ได้เป็นกล่องด้วย วิธีใช้ของมันก็คือก็เหมือนกับไอตัวแขวน hanger box เลยครับก็คือเราวางไปตรงนี้ โอ้ยปรับก่อนเฮ้ยทำไมวางไม่ได้ วางไงอ่ะ อ๋อรู้แล้ว ก็น่าจะวางได้เลย ก็พออุ้ย มันก็พอได้แหละแต่มันแข็งมาก อ่ะใส่ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ลำบากเหมือนกันคือมันต้อง ง้างออกมาเนาะผมไม่เคยใช้อ่ะก็คือมันต้องง้างออกมาให้มันตรงรูอ่ะแล้วก็เสียบมันลงไปแต่พอเสียบมันแล้วก็ แข็งแรงดีน่าจะวางอะไรหนักๆได้เลยครับวางหม้อที่มีน้ำซุปหรือวางอะไรได้เลยแล้วที่สำคัญมันคือสแตนเลสเนาะ เราไม่ต้องกลัวมันไหม้เหมือน ตัวเสริมต่อไม้ข้างหน้าคืออันนี้สามารถแบบวางหม้อร้อนๆได้เลยมันไม่น่ามีรอยไหม้เกิดขึ้นนะครับ ก็ทุลักทุเลพอสมควรเมื่อกี้ผมปรึกษาแฟนว่ามันต้องทำยังไง <laughs> มันต้องง้างนั่นแหละเนาะง้างแบบ หนักเลยอะแล้วก็เสียบลงไปนะครับก็เนี่ยถ้าดูโต๊ะ2 ยูนิตของผมเนาะ มันก็จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณคืบนึงเลยอะประมาณคืบนึงเลยประมาณ6นิ้วอะ น่าจะได้เนาะ โอเคครับ ก็ถึงจะทุลักทุเลเราก็ผ่านมันไปได้มาดูของกล่องสุดท้ายกันว่ามีอะไรกันบ้าง ไปกันเลยครับ กล่องสุดท้ายละกล่องที่3นะครับของอย่างที่3เอ๊ะหรือข้างในมันจะมีมากกว่า1อย่าง เราไปดูกันครับ ในกล่องมีกล่อง กระเป๋านะครับ โอเค นี่คือ กระเป๋า Oregonian Camper นะครับ ก็ เดี๋ยวแกะดูข้างในก่อน กระเป๋า Oregonian Camper นะครับ ก็มันเป็นกระเป๋าที่ผมซื้อมาเพราะว่าผม ซื้อ พัดลม Snow Peak ไปเนาะแล้วก็มันไม่มีกระเป๋าใส่อะแล้วพัดลม Snow Peak อะมันใช้ แบตเตอรี่อะที่ต้องเอาไปชาร์จกับตัวชาร์จมันอะตัวชาร์จของ Makita เนาะ ซึ่งมันค่อนข้างใหญ่แล้วมันก็กระจัดกระจายตอนไปแคมป์มา2รอบเนี่ยมันไม่มีที่เก็บ ผมก็เลยคิดว่ามันจำเป็นแหละ <laughs> ที่ต้องซื้อกระเป๋ามาใส่มันเนาะแล้วก็ผมไปดูมาว่ากระเป๋าใบนี้มันใส่พัดลมแบต แล้วก็ไอ้ที่ชาร์จอะได้ในกล่องเดียว ผมก็เลยไปจัดมาจะได้แบบใส่ได้หลายๆอย่าง มันอาจจะใส่อย่างอื่นได้ด้วย ผมก็คิดว่าน่าจะคุ้มอยู่นะครับ เอาไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ก็ ข้างในมันก็จะมีเหมือนเป็น partition กั้นได้เนาะแกะดู นี่มี2อันนี้ ก็คือมันเป็น partition เหมือน กระเป๋ากล้องอะเอาไว้กั้นพัดลมที่ผมคิดเนาะเอาไว้กั้นพัดลมกับ กั้นที่ชาร์จแบตมัน นะครับ เดี๋ยวค่อยประกอบให้ดู โอเคข้างในก็ ค่อนข้างกว้างขวาง มันก็จะมีตีนตุ๊กแกพวกนี้เอาไว้ติดกับ partition เนาะแล้วก็ฝามันเนี่ยเหมือนจะแข็งแข็งหน่อยนึงเนาะคือมันจะเป็นแบบอยู่ทรงอะไม่ได้แบบเป็นแค่ผ้าอย่างเดียว เหมือนบุด้วยพลาสติกอีกหนึ่งชั้นกันกระแทกนะครับ โอเคถ้าเราปิดมันมันก็จะ ประมาณนี้ ใส่เข้าไป เอามี12ด้านครับ นี่ก็จะเป็น กระเป๋าประมาณนี้นะครับ ของ Oregonian Camper มันมีชื่อรุ่นด้วยนะ รู้สึกว่า ชื่อรุ่นว่า Mo Q นะครับ Mo Q นะมันมีหลายสีด้วยนะ ไม่ได้มีแค่สีนี้ มันมีสีคาโม่ด้วย รู้สึกว่าจะมีสีดำด้วย ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยว ขึ้นรูปให้ดูนะครับ โอเค ในกล่องที่3 นี่คือ อย่างแรก มันมีอีกหนึ่งอย่าง เราไปดูกันครับว่าอีกอย่างหนึ่งในกล่องเมื่อกี้มันคืออะไร ของอย่างสุดท้ายแล้วเนาะในวันนี้ นี่เลย เตา Snow Peak อีกแล้วครับท่าน <laughs> ก็ถ้าใครได้ดูEP ที่4นะของแกะกล่องแคมปิ้งอ่ะ มันจะมีเตาอันหนึ่งละ GS 450R เนาะแต่เนี้ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งของเขาชื่อว่า GS 400 ถ้า GS 450R คือ flat burner เนาะแต่เนี้ยมันไม่ใช่ flat burner มันก็คือมันจะมีเตาเนี่ยขึ้นมารูปโดนบัง ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะให้ดูอีกที โอเค เดี๋ยวผมไป แกะกันเลยนะครับ แล้วจะมาอธิบายว่าผมซื้อมาอีกทำไมเตา 2-3 อันเนี่ย โอเคครับ ไปดูกัน ครับก็ เปิดออกมาเราก็จะเจอกับ manual ภาษาญี่ปุ่นนะครับสวยงาม โอเควางไว้ก่อน แล้วก็เปิดออกมาเราก็จะเจอ กระเป๋าใส่เตานะครับ เฮ้ยกระเป๋านี้ ทำออกมาดีกว่า เจ้าตัว Flat Burner อีกผมว่าเนาะ Quality มันรู้สึกมันจะดีกว่า สวยกว่าด้วยโอเคครับกระเป๋า แล้วก็พระเอกของเราก็คือ นี่ เตา Snow Peak GS 400 นะครับ ก็เห็นความแวววาวเห็นความดำที่ตัดกันก็ สวยงามตามท้องเรื่องของ Snow Peak ครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บกล่องก่อน อ่ะทีนี้มาดูตัวเตานี้กันที่เสียงอะไรดังก็คือเตาตัวนี้ ทำไมผมต้องซื้อก่อนอันดับแรกคือ ผมไปทริปล่าสุดมา เวลาเราทำกับข้าวอ่ะ เราอาจจะไม่ได้ทำแค่ปิ้งกับต้มอย่างเดียวไงมันอาจจะทำต้มกับต้ม2อย่าง <laughs> พอมีต้มกับต้ม2อย่างแล้วเตาเดียวมันไม่พอแล้วไอ้เตาโซโตะที่ผมซื้อมา มันก็โอเคแหละแต่ว่าผมก็เอาไปทำกาแฟไงมันแยกกัน ผมคิดว่ามันน่าจะแยกกัน <laughs> ก็เลยไปซื้อเตา ของ Snow Peak มานะครับทำไมต้องของ Snow Peak คือผมไปดูของNaturehike หรืออะไรมาแล้วอ่ะ มันต่างกันนิดเดียวผมก็เลยตัดสินใจซื้อของอันนี้มาของ naturehike อ่ะไอ้ตรงแง่งตรงเนี้ยหลุดไอ้ตรงแง่งตรงเนี้ยมันมี4แง่งเว้ยแต่ของ Snow Peak มันมี5แง่ง <laughs> ซึ่งมันสวยกว่านิดนึงผมก็เลยไปจัดมาแล้วหมายวิธีใช้ก็คือ อันนี้จริงๆมันมีขาด้วยเนาะ แต่ผมไม่เอาแบบขาแล้วกันแต่ผมใส่เข้าไปใน โต๊ะ IGT ของผมแล้วกันที่ใช้ก็คือเราวางอันเนี้ยทั้ง unit ลงไปเลย เรียบร้อย เข้ากันหมดเลยทุกสิ่งอย่าง สีเงินสีเงินแล้วก็สีดำนะครับ อันนี้มันเป็นเตาที่จริงมันคล้ายๆกับไอ้นั่นแหละกับ flat burner แต่มันมีแค่ตรงนี้โผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าเตา GS 400 แล้วก็ของทั้งหมดวันนี้จริงๆแล้วเหมือนเดจาวูกลับไป EP 4 อ่ะที่มันมีของที่แต่งโต๊ะอย่างนี้อย่างเดียวเลยเนาะแต่เนี้ยจะมาแบบชุดเล็กกว่าอันนี้น่าจะเป็นชุดเคลื่อนที่เร็วของผมได้คือถ้าจะไปแบบวันเดียวอะเอาแค่นี้ไปผมว่า ก็น่าจะอยู่แล้วเพราะว่าเรามีโต๊ะเสริมไม้ที่สามารถเอามาใช้กับเจ้าตัวนี้ก็ได้ เนาะผมว่ามันก็ adapt ได้หลายอย่าง ซึ่งดีมากเลย โอเคครับวันนี้ก็ หมดแล้วประมาณนี้ก็หวังว่าเราจะได้แกะกันอีก EP ต่อๆไปเนาะวันนี้ผมเซอร์ไพรส์แฟนผม ทุกอันเลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม Somewhere I Feel แกะกล่องแคมปิ้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปต่อๆไปอีกเรื่อยๆ โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม